เพื่อน อันนี้น่าจะไถเจอโดนวันนั้นนี่ ปลูกนะมันฝรั่ง ถ้ามันใหญ่อย่างนี้ก็ผ่าปลูกสองอันได้นี่ ผ่าครึ่งปลูก ขึ้นละ หอมก็ขึ้นละ หอมไทยเราสวย หอม นี่ต้นหอม ต้นหอมไทยเรา เห็นไหม สวยดี ดูดิ สวิสชาร์ดมันขึ้น โอ้โห สุดยอด เห็นไหม ไปดูพี่เมินตัดหญ้าทางไหนเนาะ แฟนยายมาตัดหญ้าแถวนี้นะคะ คอยดูนะเพื่อนๆ เนี่ย ตัดไปนะ ต่อไปก็จะแบบว่าขึ้นมาแต่ว่าไม่สวยแล้วแหละเนาะ หญ้าเนี่ยมันจะขึ้นเฉพาะช่วงนี้แหละ ทีเดียว ทีต่อไปก็ขึ้นมานิดๆหน่อยๆ เนาะ นี่ยายก็ทำความสะอาดแถวนี้ต่อ นี่ดอกไม้ปีนี้ไม่สวยเลย สะเดานี่เพื่อนๆ ว่าจะกิน วันนี้ตำน้ำพริกว่างเปล่าวะเนี่ย อยากกินสะเดา ดูก่อนเด้อ เดี๋ยวขอทำความสะอาดก่อน สะเดาขึ้นมาเองนี่เยอะแยะเลย แถวนี้นะคะ ฝั่งนี้เสร็จแล้ว ฝั่งองุ่น ต่อไปก็มาฝั่งนี้ แฟนยายมาเก็บเอาไปให้ไก่ ให้กระต่าย ให้แกะ ให้ไก่ มา ทีนี้ก็มาลุยฝั่งนี้กัน เอาตรงนี้ก่อน นี่เพื่อนๆ โอ้ย ทำงานยาก เหนื่อยเลย แฟนยายเคยแล้วนะ แต่ก่อนตะข่ายรั้วมันอยู่ข้างบนเนี่ย แฟนยายดึงออกนู่น ตีลังกาไปอยู่ข้างล่างนู่นนะ เมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้ว รั้วบ้านยายจะอยู่ข้างบน <sighs> มันทำยาก ดินมันไม่เสมอไง เนาะ ต่อไปก็ไปทางนี้ต่อ ได้เท่าที่ได้นั่นแหละเนาะ ทำไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เอาไปให้แกะ ให้กระต่าย มา เกี่ยวหญ้า เกี่ยวหญ้าเหนื่อยๆ ตากแดดก็มาทำงานเบาๆ ต่อ งานเบาๆ คืออะไร เนี่ย ตัดกิ่งไหน กิ่งต้นไม้อันไหนที่ว่ามันตายเนาะ กิ่งองุ่นเดี๋ยวก็ตัด แต่ว่าเดี๋ยวก่อน รอให้มันออกเยอะกว่านี้ก่อน ให้มันออกใบเยอะกว่านี้ก่อนค่อยตัด ตัดแบบว่า ตัวไหนที่ว่าเขาตายนะเพื่อนๆ แล้วก็ตัดออก นี่ยายตัดมาหมดแล้ว ยังไม่ได้ถ่ายให้ดูเนอะ นู่น เดี๋ยวก็ไปทางโน้นอีก ดูต้นนี้ ตายเกือบหมดเลย ไม่รู้ว่ามันแล้งหรือว่าหนูกิน แต่ตรงนู้นต้นเบ้อเร่อเลย ตายหมด หนูกิน นี่ อันนี้ก็ดู ดอกไม้นี่ ดู ตาย นู่นต้นนู้นก็น่าจะตายนะ คิดว่าน่าจะตายนะเนี่ย เขาเรียกว่าต้นอะไรนะ มันยังไม่ตายหมดหรอก แต่มันตายเป็นบางอัน พวงไข่มุก นี่ ถ้ามันดอกมา มันจะเป็นสีขาวๆ นะ ดอกพวงไข่มุก เดี๋ยวจะตัดไปทำฟืน เดี๋ยวก่อนเด้อ ต้องถอนตำแยออก เดี๋ยวก่อน มันยังไม่เร่งรีบ เดี๋ยวก่อน นู่น มันจะมีดอกไม้เลื้อยอยู่ด้วยเนี่ย ดอกอะไรก็ไม่รู้ โอ้ ใหญ่เกิน ต้องไปเอาไอ้นั่นมา ตัดไม่ได้ ใหญ่เกิน ไม่ได้หรอก ใหญ่เกิน เดี๋ยวไปเอาเลื่อยมาตัด ลงไปด้านนู้น เชฟมาสำรวจงานแล้ว Und Chef, und? Na Ordnung, Chef? Und in Ordnung?
Schwierig hier so. Aber einfach wachsen lassen. Da unten soll's zuwachsen.
<laughs> Zuwachsen dann will. Hier, schau mal, Flieder. Tot.
Ja.
Flieder, tot.
Tot.
Ja, Ärzte, schau mal.
Oh, der eine Ast tot.
Und Holunder auch noch.
Ja, der Holunder werden wir mal wegmachen müssen.
Tot.
Den machen wir mal weg. Ist er weg.
นี่มาต่อแถวนี้ แต่ว่าลำบากหน่อย เปียกฝนตกเมื่อกี้เพื่อนๆ นี่จะมาเอา เพราะว่าโบตั๋นเนี่ย Morgen ich glaube Schönöpfen นะ นี่ พรุ่งนี้น่าจะบาน
Wenn es so warm wird, geht's
เปียกอะเพื่อนๆ ทำงานลำบากหน่อย ฝนตกเมื่อกี้
Tot, ja?
นี่ อุ้ย What ich hier vor passiert hier, was ich von unten. นะคะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนเด้อ ไปรดน้ำผักก่อน จะให้ดูแทนแทนแทน นี่ มองเห็นดอกไม้แล้วใช่ไหม นี่ เห็นไหม นี่ เป็นแถวเลย ดอกโบตั๋นนะคะ วันนี้ได้งานเยอะนะเนี่ยยาย นี่ จากนี้ไปนู่น จากนี้ไปนู่น ไปนู่น ไปนู่นเลย ไปดู ฝนว่าจะตก ฝนว่าตก ตกมานิดหนึ่งตอนยายกินข้าวเที่ยง นี่ อันนี้มาก่อนเพื่อน อันนี้รุ่นแรกเนาะ มันมีหลายพันธุ์เนาะ บ้านยายมีหลายสายพันธุ์อยู่ โบตั๋นนี่ นี่ แต่ว่าไม่ค่อยออกดอกปีนี้ แต่ละปีไม่เหมือนกันเห็นไหม บางปี โอ้โห แถวนี้ดอกไอ้ป๊อปปี้ ดอกอะไรเพียบเลย นี่ อันนี้พอมีหน่อย มาตรงนี้ อันนี้ก็มีหน่อย อันนี้ยังไม่เห็นเลยนี่ โอ้ นี่ แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะบานหรือเปล่าก็ไม่รู้ เนาะ นี่ ตายอีกละ ไป พรุ่งนี้ก็มาต่อแถวนี้ ไปแถวโน้น แถวโน้น แถวโน้น พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง โอ้ วันนี้ได้เยอะ ได้เยอะ ทำไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ทำทางนี้เสร็จก็ไปปลูกผักต่อ ยายคิดว่าฝนตก ยายจะได้ไปปลูกผัก มันไม่ตก <laughs> ไป <laughs> ไปรดน้ำผัก หนาว ฝนตกมานิดหนึ่ง จะไม่รดก็ยังไงยังไง รอฝนตกก็ยังไงยังไง เอ้ย ลงมานิดหนึ่ง ยายไปรดน้ำ เปิดน้ำนะ รดนิดหน่อย รดนิดหน่อย รดเสร็จแล้วนี่ ยายจะปิดข้างบน ตอนแรกเปิดข้างบนไว้ มันหนาวอีกละ ก็เลยเดี๋ยวจะปิดก่อน กลางวันก็ร้อนมากจนเหี่ยวเลย มันอบ มันไม่มีลมเนาะ จะลำบากหน่อยทีนี้ ลากสาย เพราะว่าปลูกหมดแล้วแถวนี้ หนาว หนาว ฝนก็ตกปะแปะปะแปะ ตกนิดหน่อย จะเอาสายยางมาต่ออีกก็ลืมลืม นี่เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ มันฝรั่งยายไม่ได้รดนะคะ เอ้ย เออ มันฝรั่งนั่นแหละเนาะ <laughs> หน่อไม้ฝรั่ง มันฝรั่ง มันฝรั่งยังไม่เคยรดน้ำสักทีตั้งแต่ปลูกมา อันนี้ก็รดแบบว่าลวกๆเอาเนาะ เพราะแดดมันไม่ถึงกับว่าร้อนแบบบ้านเราเนาะ เนี่ยกระเทียมก็ยังไม่เคยรด เดี๋ยวถ้ามันแล้งจริงๆ ยายก็จะเปิดสปริงเกอร์แล้ว เพราะว่าปลูกหมดแล้วนี่ ไม่อยากเปิดเพราะอะไร เปิดเดี๋ยวก็หญ้าขึ้นพรวดพราดพรืบ หญ้าจะขึ้นเยอะกว่าผัก <laughs> เห็นไหมนี่ เห็นไหม ดูดิ ทำไมยายถึงเอาแรดิชมาปลูก มันรดน้ำมา แครอทยังไม่ขึ้นเลย หญ้าขึ้นเต็มแล้วเนี่ย เห็นไหม แครอทยังไม่รู้อยู่ไหนเลยนี่ แครอทมันขึ้นช้า แครอทมันขึ้นช้า แรดิชขึ้นจะได้กินแล้วนี่ แครอทยังไม่รู้อยู่ตรงไหน ไอ้นี่ไม่รู้ว่าใช่ป่ะนี่ ไม่รู้แหละ รอดูก่อนเพื่อนๆ มีถั่วลันเตาขึ้นละ หอมก็ขึ้นละ หอมไทยเราสวย หอม นี่ต้นหอม ต้นหอมไทยเรา เห็นไหม สวยดี ดูดิ สวิสชาร์ดมันขึ้น โอ้โห สุดยอด เห็นไหม มันก็ดีอย่าง ถ้าปล่อยให้ผักมันออกดอก แก่ออกดอก มันก็เนี่ย ดูดิ สวิสชาร์ดทั้งนั้นเลย ส่วนอันนี้เนี่ย เดี๋ยวยายจะขุดออก มันฝรั่งนี่ ปีที่แล้วถอนไม่หมด มันเลยขึ้นนี่ นี่เหมือนกันนี่ มันฝรั่ง เดี๋ยวยายจะขุดออก เนี่ย สวิสชาร์ดทั้งนั้นเลยนี่ นี่ เพื่อน เดี๋ยวยายจะขุดมาปลูกร่องหนึ่งตรงนี้เนี่ย แถวหนึ่ง ฝนหายไปหมดเลย ฝนไม่รู้อยู่ไหน <laughs> หายไปหมดเลยฝน ในระหว่างที่ยายรอน้ำ ยายรองน้ำใส่กับไอ้เนี่ย รองน้ำใส่กะละมังไว้ 1 ทุ่มครึ่งแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่เห็นไหม ขณะนี้เป็นเวลา 1 ทุ่มครึ่ง นี่ เล็กๆ น้อยๆ มันก็ขึ้นนี่ ถอนไม่หมด เราก็ว่าเราถอนหมดแล้วนะ ตรงนู้นตีเยอะนี่ ตรงนี้ โอ้โห เบ้อเร่อเลย โอ้ แสดงว่าตรงนี้นะ ลืมไปเลยเนี่ย แสดงว่าลืมขุด แสดงว่ามันเหลือหลุมหนึ่งเลย ไม่ขุดเนี่ย โอ้ย หัวใหญ่เบ้อเร่อเลย เสียดายเด้ จะเอาให้ดู เพื่อน อันนี้น่าจะไถเจอโดนวันนั้นนี่ ปลูกนะมันฝรั่ง ถ้ามันใหญ่อย่างนี้ก็ผ่าปลูกสองอันได้นี่ ผ่าครึ่งปลูก ทำไงล่ะเนี่ย เฮ้ย นี่ นี่เห็นไหม ครึ่งหนึ่งเขายังงอกเลยนี่ ไปเพื่อนๆ แค่นี้แหละ 1 ทุ่มครึ่งแล้ว เมื่อกี้ยายออกมาทำกับข้าวให้แฟนยายกินเรียบร้อยแล้วนะ ถึงออกมานะ ยายไปกินน้ำพริกถ้วยเก่า กินน้ำพริกวันนี้อารมณ์เสีย กำลังกินอร่อยๆ ฝนตกไล่ <laughs> แดดสะท้อน ไป บ๊ายบาย คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ